สวัสดีครับ วันนี้หมอจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องโรคสะเก็ดเงินนะครับ ในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยโรคสะเก็ดเงินเนี่ยเราจะเรียกว่าเรื้อนกวางโรคสะเก็ดเงินหรือเรื้อนกวางเนี่ยจริงๆเนี่ยไม่ได้เป็นโรคติดต่อนะครับ หลายคนเนี่ยกลัวเห็นเป็นผื่นขึ้นตามผิวหนัง ก็คิดว่าเกิดจากเชื้อไวรัสแบคทีเรียหรือว่าเชื้อรา แต่จริงๆโรคเนี้ยเป็นโรคผิวหนังที่ผิดปกติจากอิมมูนภายในร่างกาย หรือเกิดจากพันธุกรรมที่มีถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษนะครับทำให้มีอาการพวกนี้ได้ ความผิดปกติเกิดจากการเติบโตของผิวหนังในตัวผู้ป่วยเนี่ยเร็วกว่าปกติ โดยปกติคนทั่วๆไปตามธรรมชาติเนี่ยการเติบโตของผิวหนังของคนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ วัน แล้วก็ลอกออกนะครับเป็นเรื่องปกติ แต่ในคนที่เป็นโรคสะเก็ดเงินหรือเรื้อนกวางเนี่ยการเติบเติบเจริญเติบโตของผิวหนังเนี่ยจะอยู่แค่ สองถึงสาม วันเท่านั้นเอง เมื่อมันเจริญเติบโตบ่อยๆ ซ้ำๆทับๆกันเข้า ก็ทำให้ผิวหนังมีอาการหนาขึ้น แล้วก็ลอกเป็นสะเก็ด การเกิดสะเก็ดเงินเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดสองข้างของร่างกายพร้อมๆกันนะครับ ถ้าเกิดบริเวณไหล่ผมก็จะเกิดสองข้างที่ไหล่ผมพร้อมกัน หรือเกิดที่หลังก็จะขึ้นตามแผ่นหลัง เกิดที่ขาก็จะเกิดที่ขาทั้งสองข้างเท่าๆกันนะครับ การรักษาโรคสะเก็ดเงินเนี่ยนะครับ เราจะรักษาตามอาการตามที่หมอจะเห็นสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เป็นสะเก็ดเงินเนี่ยจริงๆเนี่ย สิ่งสำคัญเลยเรื่องอารมณ์ เรื่องความคิดเรื่องความรู้สึกเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับ ความเครียดทำให้โรคกำเริบขึ้นมาได้ หรือแม้แต่การทานของแสลงของแสลงเช่นอะไรพวกของหมักดอง พวกสุรา เพราะฉะนั้นคนเป็นสะเก็ดเงินเรื่องความสะอาดเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือต้องดูแลผิวตัวเองให้สะอาด และสร้างความชุ่มชื้นให้กับผิวตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับ วิธีการรักษาก็เราจะรักษา ตามอาการนะครับ คือในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยเราจะใช้ยาเกี่ยวกับเรื่องการดูแลน้ำเหลืองเสียก่อน แล้วก็อาจจะมียาทาภายนอก เพื่อช่วยให้ผิวหนังเนี่ยมีอาการนุ่มชุ่มชื่นขึ้นนะครับ วิธีล้างพิษจริงๆการใช้น้ำอัลฟาในการล้างพิษได้นะครับ ล้างพิษทุกอย่างที่เป็นสิ่งที่สกปรกออกจากระดับเซลล์ การกำเริบของโรคสะเก็ดเงินเนี่ยก็จะเบาลง ซึ่งมีคนเข้ามาในคลินิกและทำการล้างพิษด้วยน้ำอัลฟาแล้วอาการก็ดีขึ้นนะครับ